สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้นายรักต้นไม้มี เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการปลูกยางนา หนึ่งไร่ได้กี่ต้น และ จะทำให้ต้นไม่ผอมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคงปลูกป่ากันแบบหลากหลาย แบบกันเนาะอย่างนายรักต้นไม้ก็นิยมปลูกเป็นแบบผสมผสานเพราะว่า นายรักต้นไม้เองก็ ไม่ได้มีพื้นที่ที่เยอะนะครับแล้วก็อยากจะปลูก แบบ เรียนแบบธรรมชาติครับท่านผู้ชมก็เลยปลูกแบบผสมผสาน แต่วันนี้ เราจะไม่ปลูกแบบผสมผสานครับท่านผู้ชมจะปลูกแบบ ยางนาล้วนๆเนี่ยแหละครับว่าจะปลูกยังไงให้ต้นไม่ผอมแล้วก็ให้ต้นยางนาของเราอวบอ้วนเหมือนอยู่ที่ ใน วิดีโอที่ท่านได้เห็นอยู่ต่อหน้านี้เนาะเป็นแปลงยางนาล้วนครับท่านผู้ชม แต่สวนแห่งนี้ปลูกในระยะ สองคูณสองเมตรครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้วัดเรียบร้อยก่อนที่จะทำคลิปนะครับ แล้ว ช่วงระยะแรกครับท่านผู้ชมต้นยางนา แห่งนี้ก็ เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ขึ้นมาอย่างสวยงามครับต้นตายก็น้อยครับ เพราะเป็นต้นยางนารุ่นเดียวกัน แล้วพื้นที่แห่งนี้เป็นดิน ร่วนปนทรายครับท่านผู้ชมเป็นดิน เหมาะที่จะปลูกยางนาเป็นอย่างยิ่ง แต่ ระยะ หนึ่งถึงแปด ปีครับท่านผู้ชม พอหลังจากนั้นครับ ยางนาก็จะต้นผอมแล้วก็ ไม่เจริญเติบโตได้เท่าที่ควรครับ นายรักต้นไม้ก็เลย มีสูตรที่จะมา ให้ท่านผู้ชมปลูกนะครับมาแนะนำแนะแนวให้ท่านผู้ชมปลูกว่า ทำยังไงให้ต้นยางนาของท่านได้อวบอ้วนนะครับก็ ไปเห็นปลาอีกแปลงหนึ่งครับท่านผู้ชม ระยะ สี่คูณสี่เมตร เป็นระยะที่ ต้นยางนา เจริญเติบโตได้ดีเช่นกันแต่ต้นมีความอวบอ้วนครับท่านผู้ชม ซึ่งอายุผ่านไปยี่สิบปีต้นยางนาของ แปลงแห่งนั้นก็ยังต้นโตครับ แล้วก็ ยังมีแสงตกลงมา ที่พื้นดินครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำให้ วันอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินก็ ละลายกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นยางนาได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังมีต้นที่สวยงาม นะครับถ้าระยะสองคูณสองจะเป็น ถ้าเป็นต้นไม้ เศรษฐกิจชนิดอื่นเช่น มะค่าโมงหรือพะยุงนะครับสามารถปลูกได้ครับท่านผู้ชมต้นจะเหยียดตรงขึ้นไปเหมือนต้นยางนาที่ท่านเห็นอยู่ต่อหน้านี้ครับ แต่ถ้าเป็นยางนาแล้วครับเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะ กินน้ำเยอะกว่า ต้นไม้เศรษฐกิจ ชนิดอื่นครับท่านผู้ชมก็เลย จะไม่เหมาะ สำหรับที่จะปลูกในระยะ สองคูณสองเมตรเนาะนะครับ ฉะนั้นหนึ่งไร่ครับท่านผู้ชมนายรักต้นไม้จะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบนี้ครับว่า หนึ่งไร่ยางนาไม่ควรปลูกเกินสองร้อยต้นนะครับก็คือระยะสี่คูณสี่นั่นเองจะเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะ ปลูก ต้นไม้ชนิดนี้เนาะ ฉะนั้นนายรักต้นไม้ สรุปให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าหนึ่งไร่ควรปลูกอยู่ที่ สองร้อยต้น ครับไม่เกินนี้นะครับจะทำให้ต้นไม่ผอมและก็ต้นอวบอ้วนด้วยนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในแปลงนี้เขาปลูกในระยะ สี่คูณสี่แล้วก็สี่คูณหก ด้วยครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เอามาฝากท่านผู้ชมแต่ ที่แนะนำในวันนี้ก็คือในระยะสี่คูณสี่เมตร นะครับ ครับก็เป็นสาระและเกร็ดความรู้ในการที่จะปลูกยางนาของท่านผู้ชมเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ด้วยมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับว่าท่านผู้ชมคิดอย่างไร นายรักต้นไม้อยากทราบด้วยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ